Fearless.
เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ เอ เจ Champion league ครับซีซั่นสิบสองตอนนี้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมระหว่างครับ Celtic ครับของคุณเปเปอร์กับคุณเบนะครับแล้วก็ต้องมาพบกับบาเยิร์นมิวนิคครับของคุณอนัทและก็คุณเก่งนะครับผมวันนี้ผลจะจบยังไงครับใครจะได้แชมป์ซีซั่นที่สิบสองไปนะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมมาฟังกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับมาอยู่กันที่สนาม เอ เจ Stadium ครับจะเป็นสนามที่ใช้ในการแข่งขันในวันนี้นะครับผม
เอาละครับผมมาดูแล้วครับผมฝั่งเซลติกกันก่อนเลยครับผมผู้รักษาประตูครับเป็นโอลิเวอร์คานครับผมคู่เซนเตอร์แบ็กสองคนครับเป็นเปาโลมันนี่ครับคู่กับคอสซาคุต้านะครับผมวิงแบ็กสองข้างครับเป็นเบอร์กูมี่ครับคู่กับจอคอเซโลครับผมกลางลูกสองคนครับเป็นโจชัวคิมิคู่กับเมเทอุสนะครับผม แล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุกสามคนเลยครับเป็นกิสติกครับคู่กับฟลอเรนเวียสรวมถึงลูฟิโก้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าเป้าครับใช้เป็นวินิซุสจูเนียร์นะครับผมสถิติของคู่นี้ค่อนข้างโหดเลยเลยครับผมแปดเกมครับผมชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงไปสิบเก้าลูกครับ win rate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็น win rate ที่สูงที่สุดในรายการตอนนี้แล้วครับสำหรับคู่นี้ แผนที่ทั้งสองคนใช้ครับเป็น quick counter ครับ สี่ สอง สาม หนึ่งครับผมเปิดเกมรุกเต็มสูบเลยนะครับใช้ตัวคอนเรในการทำเกมมาดูครับว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ในซีซั่นสิบสองได้หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างครับผม บาเยิร์นมิวนิกครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เชคครับผม คู่เซนเตอร์แบ็กสองคนเป็นโทมิยาสุคู่กับเบคเคนเบอร์ครับแล้วก็แบ็กสองข้างเป็นฟิลิปรามคู่กับเตโอเฮร์นันเดสแล้วก็เป็นพีสองคนใช้เป็นฟาติเวล่าคู่กับสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็กลางรุกครับเป็นรุดกุลิกครับผมแล้วจะมี ปีกต่ำตัวหนึ่งเป็นเพเปอร์เนเวตครับแล้วก็หน้าคู่สองตัวเป็นคริสเตียโนโรนัลโดกับเคริยานเอ็มบัปเป้ครับผมสถิติก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับแปดเกมครับชนะห้าเกมเสมอสองแพ้หนึ่งยิงไปสิบสี่ลูก win rate หกสิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคู่ของคุณอานัทและคุณเก่ง แล้วก็แผนที่แกใช้ครับจะเป็น long ball counter ครับ สี่ สอง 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 ครับผมมาดูครับว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าครับคู่ไหนจะเป็นคู่ที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม เอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับระหว่างเซลติกครับกับบาเยิร์นมิวนิกครับผมเป็นฝั่งของเซลติกครับจะได้เขี่ยบอลก่อนครับผมกรรมการในสัญญาเริ่มเกมครับเซลติกเริ่มเกมมาแล้ว ดาวคอเชโลครับไหลออกมาครับริมเส้นไม่มีใครโดนฉกไปแล้ว คือหลังไปก่อนครับตั้งเกมกันใหม่ครับบาเยิร์นจะได้เป็นฝ่ายบุกกลับบ้านครับผมแต่สาดยาวไปเลยที่ซ้ายมือ มาถึงแล้วครับคุณอนัทจ่ายออกมาพลิกหนีไปแล้วหนึ่งแล้วจี้เข้าไปครับยังไงพ้นหรือเปล่าไม่พ้นครับเนเวตเลยมาจกบอลมาได้ยังไงหักเข้าในไปครับคุณที่คุณอนัทแหวกหกหนึ่งไม่พ้นหรือฟิโก้ครับฟิโก้เก็บได้แล้วแทงเข้ากลางมาแบบนี้ไม่พ้นครับผม ส่งคืนหลังไปก่อนครับ เคลียร์ทิ้งออกไป บอลเป็นของฝั่งของคุณอนัทอีกครั้งหนึ่ง บอลยาวเข้ามาอีกทีนึงยังไงบอลเป็นของมาเยินอยู่ไหลออกมาข้างไม่พ้นลูกนี้ไม่พ้นจริงบอลก็มีเก็บบอลไม่ได้อยู่ เมเทอุสรอเพื่อนเติมแล้วไม่ได้เหมือนกันครับผม ยังไงที่อยู่ครับออกขวาไปแล้วแล้วแทงออกมาซ้ายพลิกหนีไปหนึ่งครับพาวเวเวตหลำคืนเข้ามาแล้วไม่ได้ครับตรงนี้เตโอเฮนเดครับช้าไป เป็นบอลทุ่มของฝั่งเซลติกครับ คุณบัญชาคืนไป ออสตากุตาแทงเอาไม่ดีแบบนี้เอาแล้วฮะจ่ายไม่ดีลงลองแบบนี้ยังไงครับแล้วเรียบร้อยครับปาเปิดหัว หนึ่งศูนย์ ครับจากคริสโนโรนัลโดครับฉกบอลจากเท้าเลยครับ ออกนำไปแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมโอ้โหลูกนี้ครับคอสตากุต้าครับ แกจ่ายไม่ดีครับไม่ได้ดูว่ามีคนยืนเฝ้าอยู่ครับโดนฉกไปกลางทางเรียบร้อยเลยครับเปิดสกอร์มาแล้วครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาเริ่มกันใหม่แต่ว่าตอนนี้เสียบอลไปอีกครั้งนึงครับสำหรับเซลติกแล้วแหวกไปหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดจริงหนีออกไปแล้วครับคุณอนัทจ่ายออกไปที่ขวามือปาดเข้ามาให้ครับฟิลิปแล้วรออยู่แล้วจี้ออกไปสุดเส้นแล้วหักข้อเท้ากลับมาดึงหนีคืนหลังออกไปแต่ออกขวาฟิลิปคอร์สเข้ามาโดนโดนเคลียร์ที่นปั๊บยังไม่ได้ผม สาดยาวไปก่อนครับบอลอยู่ที่ของบาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งครับบาเยิร์นได้เป็นฝ่ายคุมเกมครับโรนัลโดคืนหลังมาจับบอลไม่ดีครับ ไหลออกไปที่ซ้ายมือไตโอเฮอร์นันเดสโดนเบียดแบงมาจากหลุยส์ฟิโก้บอลมาได้แล้วจะสวนกลับเร็วของฝั่งเซลติกครับเอาละฮะเซลติกรอจ่ายออกไปปาดหน้าให้วินิซิอุสจูเนียร์ไม่พ้นครับวินิซิอุสจี้เข้าในแหวกหนึ่งไม่พ้นครับ โดนฉกไปแล้วบอลออกไปแล้วเป็นเออร์ทำออกไป เซลติกจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอลนะครับ ไปที่บาโกมี่ครับหลังมาแล้วอ้าวฟอเรนเวียสจะคืนมาโจโชคิมิดไหลไปที่ฝั่งของมิติกไม่ได้เหมือนกัน ยังไงฟิลิปคืนหลังกลับมาคริสโนโรนัลโดไหลออกไปที่มาเป้โดนคอตาคุต้ายังไปก่อนครับ ออกมาซ้ายและเสียบอลให้บาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งแล้วหักออกมาให้ที่ฝั่งของพาเวลเนเวตจี้ออกมาขวาไม่พ้นครับบาโกมี่ยังตามไม่ทัน ไหลเข้ากลางไปแล้ววินซุสใจบอลไต่ออกมาขวาแหวกหนึ่งไหลออกไปที่ลุยฟิโก้แล้วสุดเส้นคอร์ดเข้าไปเอาแล้วโขกมาแบบนี้ไม่โดนไม่เข้ากรอบครับเราฝั่งของ คิติกครับผมเกือบเป็นลูกที่อันตรายของฝั่ง เซลติกครับตอนนี้ตามหาลูกตีเสมออยู่ครับของของของเซลติกครับผมบาเยิร์นออกสตาร์ทนำไปแล้วครับจากการจ่ายพลาดของคอสตากุต้าครับผม ตอนนี้มายี่สิบสี่นาทีแล้วนะฮะ บอมยาวมาทางฝั่งบาเยิร์นครับเนตเวดจ่ายออกมาที่ซ้ายคืนเนตเวดครับเล่นกันสองคนครับ เนตเวดคืนมาครับเฮนเดสโดนโชกมาครับเอาแล้วฮะขึ้นเกมจากหลุยส์ฟิโก้ครับจี้เข้ามาสุดขวามาปาดออกหน้ามาพาเวนเวสพาเวนเวสยังไงจี้เข้าไปแต่ออกขวาให้นิฟินุสแล้วมีคนซ้อนอยู่โอ้ยยังดีครับที่เซนเตอร์แบ็กตอนสุดท้ายยังยืนรอนะครับผมแต่โอจะสวนกลับเร็วเหมือนกันไหลมาเพลเนเวตเนตเวตรอเพื่อนวิ่งอยู่ขึ้นไปสี่ตัวข้างบนมีสี่คนข้างบนมีสี่คนยังไงปาดเข้ามาดีด้วยแต่ว่าน้ำหนักไม่ดีครับ โอ้โหเบาไปครับชไมเคิลออกมาตัดบอลไม่ได้แล้วเป็นบอลของเซลติกครับผมฟอร์เรนเวสเข้ากลางมาวินิซิอุสแต่มาหลุยส์ฟิโก้ไม่มีคนวิ่งฝั่งขวาต้องเก็บบอลไว้ก่อนคือหลังไปอิติกคืนมาวินิซิอุสแหวกหนึ่งไม่พ้นครับเวลาเก็บไว้ได้อยู่ปล่อยให้มาให้เพลเนเวตเนตเวต ไหลไปเลยครับเอ็มเป้ตักมาให้โรนัลโดพลิกแต่หนึ่งแล้วเคลียร์ออกไปครับจากคาร์เทโลครับผม คืนมาเก็บบอลไม่ได้ครับเป็นบอลของบาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งบาเยิร์นนี่ค่อนข้างเก็บบอลได้ดีแล้วครับผมเป็นฝ่ายได้ครองบอลอย่างต่อเนื่องเลยแล้วไหลออกไปที่ขวาเอายังไงแตะเข้าในมาแล้วยิงปั้นนี้ติดบล็อกครับ ชไมเคิลบอกไม่มีอะไรลูกนี้ครับน้ำหนักไม่ดีครับ อ่านั่นแหละครับผมเป็นบอลของบาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้คอสฝั่งของเซลติกไม่สามารถตั้งเกมบุกได้เลยครับ บอลไหลไปทีไรก็เป็นของฝั่งบาเยิร์นตลอดเลย เซลติกมาได้แล้วเป็นบอลของบาเซลติกอีกครั้งหนึ่ง คีติกทำชิงกันอยู่แล้วไหลออกไปที่ขวามือยังไม่ได้บาเยิร์นเก็บไปได้ครั้งหนึ่งแล้วเอ็มบัปเป้เก็บบอลมาได้คริสเตียโนโรนัลโดหักขวาไป ยังไงแตะออกขวามาพลิกหนีไม่พ้นครับ ไหลเอาคืนไปครับยังเก็บบอลมาได้อยู่เซลติกอ้าวนั่นแหละครับเก่าแล้วคอสตาแกจ่ายไม่ดีครั้งหนึ่งโหยจ่ายเข้าหาโรนัลโดอีกแล้วนะ อันตรายครับตรงนี้เซนเตอร์แบ็กของฝั่ง เซลติกนี่ค่อนข้างมีปัญหาเลยครับ บอลอยู่ที่ ฟิลิปครับ สาดยาวมาโรนัลโดถึงไหมถึงโรนัลโดด้วยพลิกเข้าในคืนหลังมายังไงแทงสวนกลับไปเลยครับลอยมาตอนเซโลเคลียร์ทิ้งไปก่อนกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับผมเป็นฝั่งของเซลติกครับที่ถูกบาเยิร์นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการจ่ายพลาดของคอสตากุต้า
Okay, let's go.
เอาละครับมาครับผมมารับชมในเกมช่วงครึ่งหลังกันต่อครับผมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับกับเซลติกครับผม ตอนนี้บาเยิร์นนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะครับผม เอาละเกมอยู่ที่บาเยิร์นครับมาที่พาวเวอร์นิเวตครับผมตอนนี้ยังไงสายมาแล้วเปิดโค้งมาแล้วมงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นาทีที่สิบเจ็ดเท่านั้นครับพาวเวอร์นิเวตครับพาบอลมาสุดเส้นแล้วเปิดเข้าไปให้คริสเตียโนโรนัลโดครับโขกเต็มหัวครับ bullet heading ทำงานครับเอาละฮะเริ่มเกมได้ไม่ถึงสามนาทีครับ บาเยิร์นทิ้งห่างเซลติกไปแล้วครับ สองศูนย์ ครับโอ้โหไวจริงๆฮะแค่ลูกเขี่ยเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ มาเอาแล้วบาเยิร์นยังตัดบอลได้อย่างต่อเนื่องบาเยิร์นนี้ยังคุมเกมได้อย่างดีครับทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเป็นของเขาอยู่ในช่วงห้าสิบนาทีแรกครับผม เอาละครับมาครับผมมาครับเซลติกตัดบอลมาได้ครับนี่นี่เคลียร์ปาดขึ้นคมจะปั่นใส่ก้อยครับ มีชุดไม่ได้บอลครับ บาโกมี่ไหลยาวมาครับหรือฟิโก้เก็บได้คืนบอลหนีอยู่ไม่ได้ครับผมโดนชกไปแล้วเอาแล้วไหลออกมาเพลเนเวตคอสตากุต้ากับเนเวตแล้วไหลเข้ากลางมาเป้คืนมาเพลเนเวตเนเวตไหวไหมไม่ไหวก็ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ บอลอยู่ที่บาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งครับบาเยิร์นข้างคุมเกมไม่ดีเลยครับ รออยู่ ไหลไปที่ซ้ายมือรับไปคืนหลังมาเจอลาดงัดข้ามหัวไปไม่ทันครับบาโกมี่ยังเก็บไปได้อยู่ เจอลาดคืนมาอ้าวแล้วบอลอยู่ที่ฝั่งของบาเยิร์นแล้วต้องเคลียร์ออกไปก่อนโอ้โหนี่ตักข้ามหัวให้โรนัลโดครับผม โอ้โหเอาละเป็นลูก set piece ครับของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกครับจะเป็นคน เตะเข้าไปครับตรงนี้ ข้างในมีโรนัลโดครับ ตัวรออยู่แล้วแล้วเปิดเข้าไปมุมดีโอ้โหโดนชกมาก่อนครับยังไม่ได้ครับฟิโก้ขึ้นมาเคลียร์แล้วบอลโดนตัดไม้ยางมันของบาเยิร์นอยู่บาเยิร์นจะยิงครับแต่โดนชกไปก่อนเอาเซลติกจะสวนกลับเร็วคือหลังมาครับผมพัตตินี่คืนออกไปหอคิมมี่แล้วปาดมาให้โดนชกไปแล้วเอายังไงแหวกหนึ่งโดนเคลียร์มาคือหลังโอ้โหไม่ดีครับโอ้โหบาเยิร์นตรงนี้มีปัญหาไอ้เซลติกมีปัญหากับการจ่ายบอลมากแล้วตรงนี้ปัจจุบันจ่ายก็ติดอีกแล้วโอ้โหเป็นการขึ้นเกมไม่ได้จริงนะจากการจ่ายบอลของฝั่งเซลติกนี่ค่อนข้างมีปัญหาเลยครับ ขึ้นเกมไม่ได้ครับสำหรับฝั่งของเซลติกครับ มีปัญหาการจ่ายบอลมากๆเลย จูดเบลลิงแฮมครับไหลออกมาที่ซ้ายมือคืนกลางไปแล้วโดนโชคไหมไม่ได้ครับผมเน็ตเวทคืนหลังออกไปครับ รออยู่แล้วแทงไม่พ้นครับบอลอยู่ที่ฝั่งของเจอร่าแล้วปาดมาให้ครับไม่พ้นครับไปถึงอีไลยันเป้บอลยาวขึ้นมายังไงบอลอยู่ที่ของฟาเยล่าเวล่าไหลเข้ากลางมาเบลลิงแฮมตัดบอลไม่ได้ก่อนเซลติกมาครับเดินมาบุกมาครับเซลติกไหลออกซ้ายไปที่จอคาเซโล คาเซโลรอเพื่อนแล้วไหลเข้ากลางไปครับงัดข้ามหัวแต่โดนเคลียร์ทิ้งออกไปน้ำหนักไม่ค่อยดีครับสำหรับการส่งลูกนี้บอลอยู่ที่บาเยิร์นตัดได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วหักข้อเท้าส่งเข้ากลางมาคริสเตียโนโรนัลโดโดนคิมิเคลียร์ทิ้งออกไปแล้วบอลลอยอ่าเหมือนจะฟาวไปแล้วครับ ล้ำหน้าไปแล้วตรงนี้เป็นล้ำหน้าของคริสเตียโนโรนัลโดครับผม ไปดูตั้งเตะครับผมของฝั่งเซลติกครับ บอลเข้ากลางมาพอที่นี่โดนเคลียร์บอลออกไปเป็นบอลอยู่ที่คิมิครับ โดนตัดบอลมาแล้วครับไบโอเฮนเดสคืนมาพาวเวอร์เวทไม่ดีครับบาโกมี่จับไปได้ก่อนแล้วยังไงยังเอาบอลมาได้ครับฝั่งของบาเยิร์นมิวนิก คืนเข้ากลางมาสตีเวนเจอราร์ดสตีเวนจับไม่ดีครับอ้าวแล้วเพชรตัดบอลไม่ได้แล้วบาเยิร์นคลิกพลิกเข้าในมาครับยิงยัดลูกนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับผมเซลติกโอ้โหเลยมาบุกครับคาเซโลเปิดเขาเข้าไปแล้วยังไงขึ้นไม่เข้าไม่โดนครับ มิสเตอร์เล็กครับผม ยังสกัดการลูกยิงไม่ได้แล้วยิงสวนกลับมาแบบนี้หืมเกือบหายครับตัวคิมิกครับ ลักเกอร์ช็อตเต็มข้อครับแม่ต้องออกแรงเซฟกันเลยทีเดียวครับสำหรับปีเตอร์เช็ค เมื่อกี้ได้ทักทายกลับบ้านครับเซลติกครับเริ่มมีการปฏิกิริยาในการตอบโต้ครับ มาเรื่อง set piece ของฝั่งเซลติกกันบ้างครับแต่ทีนี้จะเป็นคนคอร์สเข้าไปแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โดนเคลียร์ทิ้งออกไปจากเวล่าเอาละบอลสวนกลับเร็วของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกบ้างแทงบาครับเจอล่าเบียดบี้มาจากมูเซล่าแล้วไหวหรือเปล่าเขาแข็งแกร่งโอ้โหไม่ทันจริงๆฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับสำหรับฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกแล้วจ่ายขึ้นมาจากเจอล่าเจอล่าไปคืนมาแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับผมเอโต้ครับซามูเอลเอโต้ครับยิงลูกนี้ไป สามศูนย์ นะครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดทิ้งห่างเซลติกอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหต่อบอลกันไปดีมากครับสวนกลับลูกนี้ของบาเยิร์นครับผม เจอลาดแปรนิ่มๆมีกับเอโต้แล้วเรียบร้อยครับระยะแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ แล้วตอนนี้บาเยิร์นทิ้งห่างไปแล้วนะครับสามประตูต่อศูนย์นาทีเจ็ดสิบแปดตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีครับไม่รวมเวลาบาดเจ็บบาเยิร์นตัวนี้ถือถ้วยไว้ข้างแล้วนะอ่าแล้วตัวนี้เซลติกเสียบอลอีกครั้งเซลติกตัวนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาเลยครับกับการจ่ายบอล แล้วมันเป็นการผิดพลาดที่ไม่น่าพลาดครับเพราะว่าเป็นชนะชิงชนะเลิศครับนี่ครับจ่ายบอลไม่ดีอีกแล้วเอาละฮะยังไงดีไปออกไปที่ฝั่งของมาถึงแปะขวาไหมครับตอเซโลดักไม่ได้อยู่ เกียร์ออกมาฝั่งของเซลติกครับรับบอลมาที่ซามูเอลโต้ครั้งนึงเอลโต้พลิกคืนหลังไปที่พาวเวอร์เวทแหวกหนึ่ง แล้วยังไงจ่ายคืนมาติดบอลกูมี่ครับแล้วเบลลิงแฮมไหลเข้ากลางมานี่ครับจ่ายไม่ดีแล้วครับฝั่งของเซลติกแม่น่าเสียดายจริงๆครับผม ขึ้นเกมไม่ค่อยดีครับมิดฟิลด์ทั้งสองฝ่ายแล้วถึงผู้เล่นในการบิวอัพขึ้นเกมรุกกันตอนนี้ไม่มี การสัมพันธ์กันเท่าไหร่ครับเรามาอีกครั้งนึงครับเนตเวทยศข้ามหัวมาดิเอโต้ผลักเข้าในมาโอ้โหแต่ว่ามันจะล้ำหน้าไปแล้วครับ ตอนนี้ปัญหาคือเซลติกครับ มาพลาดในนัดชิง การต่อบอลในการขึ้นเกมไม่ได้เลยครับ แล้วเหลือนาทีสุดท้ายครับกรรมการจะยกให้กี่นาทีครับ ปาฏิหาริย์มีโอกาสพอไหมซึ่งไม่แน่นอนครับตอนนี้สามนาทีสุดท้าย พาวเวลเวทเราเป็นบอลของบาเยิร์นอีกครั้งโอ้โหแล้วบาเยิร์นบุกยับเลยครับมาที่ฝั่งขวาที่โซโมเอโต้คืนเข้ากลางมาพาวเวลเวท double touch หนีไปหนึ่งโดนยกออกมาครับจากเอนโดแล้วสาดทิ้งขึ้นมาแล้วกรรมการดูเวลาแล้วเคลียร์ทิ้งออกไปแล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับผมเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่สามารถเอาชนะเซลติกไปได้สกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผม
ขอแสดงความยินดีครับกับบาเยิร์นมิวนิกครับผมคู่หูระหว่างคุณอนัทครับกับคุณเก่งครับผมที่สามารถพากันครับจับมือครับคว้าแชมป์ AGS Champion league season ที่สิบสองได้สำเร็จครับผมซีซั่นนี้ครับแข่งสองวีสองครับและได้แชมป์สองคนคู่เลยนะครับผม win ครับหกครั้งครับเสมอกันไปสองครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับผม win rate หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับผม เอาละครับผมใครที่อยากมาร่วมสนุกกับรายการเราแบบนี้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook หรือว่าลิงก์ที่เราทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสามารถสมัครรายการแข่งขันที่สิบสามที่เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ตอนนี้นะครับเราสมัครที่สิบสามแล้วนะต้อนรับฮาโลวีนนะครับผมใครที่อยากมีคลิปของตัวเองนะครับหรือว่าได้รับได้รับรางวัลนะครับผมรหัส eFootball รวมถึงสิ่งต่างๆนะครับผมรายการเรามีแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเข้ารอบหรือตกรอบคุณก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลทั้งนั้นนะครับผมใครอยากมาร่วมสนุกกับเราแบบนี้ก็สามารถทักที่แฟนเพจ Facebook เอ เจ ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมเราเปิดรับสมัครที่สิบสามแล้วนะครับผมมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมบ๊ายบาย